ประเทศไทยที่ที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งรอยยิ้ม มิตรไมตรี ความมีน้ำใจของผู้คนที่พร้อมหยิบยื่นให้กันอย่างไม่ขาดสาย การทำความดีที่สอดประสานไปกับประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา สะท้อนถึงคุณค่าของผู้คนที่มีต่อคนรอบข้าง ต่อชุมชน ต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัว และนี่คือสัญลักษณ์แห่งคุณความดี สัญลักษณ์ที่เรา มูลนิธิศูนย์ประวัติศาสตร์ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ยึดมั่นในการดำเนินงาน ดังปณิธานที่ว่า เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่อาคารเลขที่ แปดแปดแปด ถนนสงขลาระโนด ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โดยคณะบุคคลที่มีความศรัทธาพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และเชิดชูการกระทำความดีโดยในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ได้รับเกียรติจากรัฐบาลไทย ในการใช้อาคารอเนกประสงค์ เป็นสถานที่ลงนามในสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติ ในแหล่งพัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย ระหว่างรัฐบาลไทย โดยนายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย และรัฐบาลมาเลเซีย โดยดาโตะ ดอกเตอร์ศรี มหาเทโมฮัมหมัด นายกรัฐมนตรีแห่งประเทศมาเลเซีย ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางเศรษฐกิจและกิจการปิโตรเลียมของประเทศไทย ต่อมาอาคารอเนกประสงค์ของมูลนิธิได้ใช้เป็นที่ตั้งของศาลปกครองประจำจังหวัดสงขลาเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปี ก่อเกิดคุณประโยชน์ต่อสังคมมากมาย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ทำการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นรวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ และจัดสร้างสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์สงขลาเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้ประชาชนได้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยว และจัดกิจกรรมที่สำคัญต่างๆของจังหวัดสงขลา รวมทั้งมีการจัดสร้างหอประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษขึ้น ศูนย์ประวัติศาสตร์แบ่งตามพื้นที่การใช้ประโยชน์เป็นสามส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่งหอประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เป็นนิทรรศการถาวรและสื่อผสมผสานด้วยเทคนิคทันสมัยแสดงชีวประวัติของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ คำสอนของครูที่ท่านเชื่อถือและยึดมั่นสร้างให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต รวมถึงผลงานและคุณความดีที่ท่านมีต่อประเทศชาติ ส่วนที่สองศูนย์การเรียนรู้ ประกอบด้วยประติมากรรมกลางแจ้ง อัฒจันทร์ธรรมชาติ สวนตาลตโนด แหล่งน้ำกลางสวน โรงเรียนสมาคมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธแหล่งบ่มเพาะคนดี เวทีเปิด อาคารบริการท่าเทียบเรือ และศูนย์บริการท่องเที่ยวทางน้ำ นอกจากนั้นเรายังมีศูนย์บริการการเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน ลานพักแรมสำหรับนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไป ตลอดจนศูนย์ฝึกอบรมความรู้พื้นฐานสำหรับใช้ในการประกอบอาชีพและดำรงชีวิตบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง และส่วนสุดท้ายในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หรือ luangportuadเหยียบน้ำทะเลจืดสงขลา เพื่อเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์และเกียรติคุณหลวงพ่อทวด การแสดงข้อมูลเส้นทางธรรมของคาบสมุทรสถิงพระในสมัยกรุงศรีอยุธยากว่า สี่ร้อย ปี
อยู่ในตัวเมืองบางทีมัน วุ่นวาย
พอเข้ามาปุ๊บได้รู้สึกถึงบรรยากาศที่นี่สดชื่นต้นไม้ธรรมชาติอะไรมันต่างกับที่ว่าเราอยู่กับไอ้นั้นในเมือง
มีคลองมีลำธารมีอะไรเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่า เป็นธรรมชาติจริงๆ
เป็นสถานที่ที่แบบว่าเหมาะในการพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าสถานที่นี้กว้างขวางมาก
ได้มีที่ในเมืองอะนะคะแล้วก็มีที่สำหรับผ่อนคลายนะคะแล้วก็ให้ลูกได้มาวิ่งเล่น
แล้วก็จะได้เห็นหลายๆครอบครัวที่มามาพักผ่อนที่นี่หลายๆอริยบทครับผม
คนทั่วไปก็ หลายๆจังหวัดก็ก็มาในวันเสาร์อาทิตย์
ยิ่งคนแถวเกาะยอแถวอะไรเนี่ยฮะมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายเพราะว่าแถวเนี้ยจะเป็นแหล่งชุมชนค่อนข้างใหญ่
และที่สำคัญท่านก็สร้างตรงนี้ไว้ก็เป็นปอดของคนสงขลา
จากปีนี้คือตั้งแต่ปีที่ ยี่สิบเก้า ของมูลนิธินี้หรือของสวนประวัติศาสตร์แห่งนี้ กิจกรรมก็จะเปลี่ยน หรือเพิ่มเติมจากเดิมที่เป็นเพียงแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งธรรมชาติวิทยา กลายเป็นแหล่งการเรียนรู้ เราก็จะเปิดเมืองตรงนั้นเปิด สวนตรงนั้น ให้เป็น ชุมทางความรู้ที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ เราคิดถึงอาเซียนคิดถึง เอ อี ซี ก็จะใช้ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยใช้เมืองสงขลาเป็นศูนย์กลางด้วยก็คิดว่าจะพยายามทำให้ สวนประวัติศาสตร์แห่งนี้เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลาอีก อย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นจากการเป็นประวัติศาสตร์ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อีกด้วย ซึ่งจะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของชาวเมืองสงขลาและก็จะต้องขยายเครือข่ายให้กว้างออกไป นั่นคือก้าวต่อไปของมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ
มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์มีเจตจำนงที่แน่วแน่ที่จะเสริมสร้างประโยชน์สาธารณะต่อประชาชนและประเทศชาติดังปณิธานที่เรายึดถือมาโดยตลอดที่ว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน